มีปัญหาอะไรแล้วลูกทำไมนั่งคุ้นคิดจังเลย
พอดีอาจารย์ที่โรงเรียนนะครับแม่ให้ผมทำรายงานเรื่องการดำเนินชีวิตของคนในชนบทผมนั่งคิดเท่าไหร่ผมก็คิดไม่ออกอะครับ
อืมแม่จะช่วยแก้ปัญหาอะไรได้ไหมเนี่ยลูก มาช่วยกันแก้ปัญหาดูนะลูกเนาะเผื่อแม่ช่วยได้เนาะ
ครับ
เฮ้ยทำไมหญ้ามันเยอะจังเลยเนี่ย คราวที่แล้วก็เพิ่งถอนไปเอง คราวนี้ก็ต้องถอนใหม่อีก ตะไคร้นี่ก็ขึ้นเยอะแล้ว จะเก็บไปขายหรือจะไปให้ใครดีนะ หืมดึงยากด้วย จะแก้ปัญหาหญ้าขึ้นยังไงดีนะ ยี่หวา อยู่บ้านไหมลูก จ้ะแม่ ทำอะไรอยู่ ยี่หวากำลังรีดผ้าอยู่จ้ะ เอ๊ะ นี่แม่ไปไหนมาจ๊ะเนี่ย
อ๋อแม่ไปวัดมาจ้ะลูก
อ๋อ งั้นแม่นั่งนี่เลยจ้ะ แม่มาเหนื่อยๆ เดี๋ยวยี่หวาเอาน้ำมาให้แม่ดื่มจ้ะ
จ้า
อืม น้ำจะหมดแล้วสงสัยต้องเติมใหม่แล้วเนี่ย น้ำมาแล้วจ้ะแม่
ขอบใจจ้ะลูก
แม่จ๊ะ เมื่อครู่นี้ก่อนยี่หวารีดผ้า ยี่หวาไปถอนหญ้ามา แล้วยี่หวาก็เจอต้นตะไคร้ขึ้นเต็มเลยจ้ะ แม่ว่าเราควรเอาไปขายหรือว่าไปแจกชาวบ้านดีจ๊ะ
แม่ว่าถ้าเอาไปขายก็คงไม่พอขายอะลูกแม่ว่าเราไปแจกเพื่อนบ้านกินดีกว่านะลูกเนาะ
จ้ะ ถึงแล้วนะจ๊ะแม่
น้ำเย็นชื่นใจจังเลยลูก
ชื่นใจสิจ๊ะ ก็ยี่หวาเอาดอกมะลิลอยไว้ ก็ชื่นใจชื่นใจ
จ้า นี่ยี่หวาลูก เมื่อเช้าแม่นึ่งข้าวไปทำบุญมานะลูก ข้าวสารในโอ่งอะจะหมดแล้วนะลูก
จ้ะ งั้นเดี๋ยวตอนเย็นยี่หวาจะไปตำแล้วก็ฝัดข้าวนะจ๊ะ จะได้มีข้าวกิน
จ้า จ้า
ร้อนจริงๆเลยนะวันเนี้ย เออ ขอบคุณสร้อยกับจันทามากเลยนะจ๊ะที่มาช่วยเราทำวันเนี้ยอ๋อไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรหรอกจ้ะยี่หวา
ถ้าไม่มีพวกเธอสองคนเราคงทำไม่เสร็จอ่ะ
จ้าไม่เป็นไรจ้ะ
งั้นวันเนี้ยสองคนอ่ะ กินข้าวบ้านเรานะ
จะดีเหรอจ๊ะ
ดีสิ
จ้า
กับข้าววันเนี้ยยี่หวาตั้งใจทำให้ทุกคนเลยนะจ๊ะ เนี่ย ยี่หวาไปเด็ดใบขี้เหล็กข้างบ้าน เอามาแกงเป็นแกงขี้เหล็ก ลองชิมดูสิจ๊ะ
สีสันน่ากินจังเลยนะจ๊ะ
ผักเนี่ยก็กินเยอะๆนะจ๊ะลูก ปลอดสารพิษ
อ๋อแม่ปลูกเองเหรอจ๊ะ
จ้า ผักบ้านเราเองแหละลูก
ปลาเขียวน่ากินจังเลยนะจ๊ะ
จ้า
อ่ะสร้อย
เอาว่าไงจ๊ะยี่หวา
ไปไหนมาจ๊ะเนี่ย
อ๋อพอดีสร้อยไปเก็บดอกไม้มาจ้ะพอดีวันนี้วันพระ
อ๋อจ้ะ
อ้าวแล้วยี่หวาเก็บตะไคร้ไปไหนจ๊ะ
ยี่หว่าว่าจะเอาตะไคร้เนี่ยไปให้มานะจ๊ะ
อ๋อจ้ะ
พอดีว่ามันเหลือกินเหลือใช้ ลำพังแม่กับยี่หว่าใช้กันสองคนไม่หมดหรอกจ้ะ
อ๋อจ้ะดีแล้วจ้ะ
นี่ถ้าเกิดมันเหลืออีกเนี่ยยี่หว่าว่าจะว่าจะเอาไปขายนะจ๊ะ
อ๋อจ้ะ
งั้นเดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะ
จ้ะบ๊ายบาย
ไข่ที่บ้านหมดแล้ว เก็บไข่ไก่ไปให้แม่ดีกว่า โห วันนี้มีห้าฟอง ขอหน่อยนะ อืม ได้แล้ว อ่ะแม่
ไปไหนมาแล้วลูก
เนี่ยยี่หวาไปเก็บไข่ไก่มาจ้ะได้ต้องห้าฟองนะจ๊ะแม่
จ้าโอ้โห
แล้วแม่ได้อะไรมาบ้างจ๊ะเนี่ย
แม่ไปหาปลามาจ้ะลูกเนี่ยได้เยอะเลย
โอ้โห ยี่หวาว่าเช้าเนี้ยเรามีอะไรอร่อยกินกันแล้วล่ะจ้ะ ไปกันจ้ะแม่
จ้า
แม่จ๋าทำอะไรอะจ๊ะ
แม่สานสวิงนะลูกของเก่ามันจะขาดแล้ว
เหนื่อยไหมจ๊ะยี่หวาเอาน้ำมาให้
โอ้
ยี่หวาเห็นแม่ทำงานหนัก ก็เลยมาถามนะจ๊ะ
จ้า นี่ลูกลูกรู้ไหมบ้านเราอ่ะอยู่กันอย่างมีความสุขนะลูกถึงแม้ลูกจะไม่มีพ่อครอบครัวเราจะไม่พร้อมจะไม่ครบ แต่เราก็อยู่กันอย่างพอเพียงผักในสวนบ้านเราก็มีเยอะแยะไข่ไก่เราก็มีลูก แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วเนาะลูกเนาะ
จ้ะแม่ยี่หวาเองก็มีความสุขยี่หวาไม่ได้คิดเลยจ้ะว่ายี่หวาขาดพ่อยี่หวาก็แค่คิดว่าแม่อะเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้กับยี่หวาแค่นี้ยี่หวาก็มีความสุขแล้วจ้ะแม่อีกอย่างนะจ๊ะแม่สอนอยู่ตลอดเวลาให้ยี่หวาเป็นคนดีใช้ชีวิตแบบพอเพียง ยี่หวามีความสุขมากเลยจ้ะ ยี่หวารักแม่ที่สุดเลย
แม่ก็รักลูกจ้ะ
ว่าไงลูกเรื่องที่แม่เล่าให้ฟังนี่ใช้ได้ไหม
สุดยอดเลยครับแม่ ผมจะเอาเรื่องที่แม่เล่าให้ฟังไปทำเป็นรายงานส่งอาจารย์ครับ
อืมมันเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตของคนในชนบทนะลูกเนาะ
ครับ ผมจะได้เอาไปเผยแพร่เพื่อนๆได้ฟังด้วยครับ
เออดีมากลูก
สี่สามสอง action cut
ห้า สี่สามสอง action
เป็นไงบ้างลูกเรื่องที่แม่เล่าให้ฟังเนี่ยใช้ได้ไหมลูกไปทำรายงานได้ไหม
สุดยอดมากเลยครับแม่ การดำเนินชีวิตในชนบทที่แม่เล่าให้ฟังนั้นสุดยอดผมจะทำแล้ว
อย่าพูดเร็วอย่าพูดเร็วใจเย็น
พูดเลยช้า
ช้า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 
<laughs> ไม่เอา
ห้าสี่สามสอง action ไหนฟ้างเขาบอกเข้าซีนล่ะ